This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่แนะนำให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมนี้นั่นเองนะคะ เกมนี้ก็จะอยู่ในค่ายของ PP นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเนาะเที่ยง 30 นาทีแล้วนะคะ ทุนก็มาที่ 500 นะคะทุกคนซึ่งยูกิก็จะใส่ bet สักเท่าไหร่ดี bet 12ละกันเนาะอะจัดไปค่ะ ซึ่งเกมนี้มันมีโอ้ กดครั้งเดียวทุกคนเข้าฟีเจอร์นี้เลย ก็คือจะเป็น respin แล้วก็ได้ช่องตรงนี้มานะคะ อันนี้เหมือนฟีเจอร์เหมือนเป็นฟีเจอร์พิเศษละกันนะคะทุกคน โอเค ถ้าหากว่ามันยังลงในแต่ละช่องเนี่ย มันก็จะได้หมุน respin ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ลงก็คือจบแค่นั้นเนาะอ่ะยังลงอยู่ โอ้ช่องแรกมาบ้างไหมเอ่ยเนี่ย จะลงหรือเปล่าในช่องเนี้ยช่องสุดท้ายเต็มแล้วทุกคน ชึบอ่ะช่องแรกมาแล้ว โอเค ยังหมุนต่อได้อีกนะคะ ชึบ ยังได้ต่ออีกนิดนึงทุกคน ตราบใดที่มันยังลงนะคะลงเพิ่มอีก2ช่องเลยทุกคน ยังไงเอ่ยเต็มหน้าไหมเอ่ยจังหวะนี้สวยค่ะทุกคนเต็ม2ช่องแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเต็ม3แล้วกัน โอ้โห รอบนี้ไม่ลงก็จบนะคะทุกคน แต่ว่าได้เท่าไหร่เอ่ยอู้รางวัลก้อนโตเลยอะแบบรางวัลใหญ่สุดเลย ได้มา600นะคะทุกคน เลิกเล่นเลยได้ไหม <laughs> ก็คือกดครั้งเดียวแล้วก็ปังเลยนะคะ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะคะทุกคน ชึบ ซึ่ง เอ๊ะ ยูกิเต็มทุนมาเท่าไหร่นะ ลืม <laughs> ล่าสุดก็คือแบบตกใจจนลืมไปแล้วนะคะว่าตัวเองเอาทุนมาเท่าไหร่ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ขำ โอเค น่าจะ5หรือ600เนี่ยแหละนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น free spin นะคะทุกคนต้องมาแบบ3ช่องนะคะถึงจะได้เนาะ แต่ว่าไอตัวฟีเจอร์พิเศษเมื่อกี้ก็คือแบบถ้ามาเต็มช่องแบบเนี้ยก็คือเข้านะคะ แล้วมันลงง่ายมากทุกคนล่าสุดลงอีกรอบ2แล้วนะคะ มาแล้ว1ช่อง ชึบยังไงรอบนี้ มาอีก1มาอีก2ชึบ รอบนี้มา1 ยังลงอยู่ค่ะยังลง ยังลงอีก2นะคะทุกคน เอ้ยนึกว่าจะไม่ลงซะแล้วทุกคนใจแป้วๆรอบนี้ยังไงเอ่ยลงหรือเปล่าโอ้โหไม่ลงนะคะก็จบแค่นี้เนาะ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้ไม่เยอะนะทุกคนได้มา75นะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็อยากเข้า scatter เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงให้หรือเปล่านะคะสำหรับ scatter เนาะ โอเค ก็น่าจะหมดเศษตรงนี้ยูกิก็น่าจะเลิกเล่นเลยนะคะทุกคน เศษ80กว่าบาทเอ้าลงอีกแล้วทุกคนฟีเจอร์นี้คือแบบลงบ่อยมาก3รอบแล้วนะคะอันนี้คือรอบที่3โอ้รอบนี้คือลงแบบช่องเยอะมาก ยังได้อยู่ เฮ้ยรอบนี้ยังไงโอ้โหทุกคนจบแล้วนะคะได้แค่นี้เอง <laughs> ได้30เองนะคะ ฟีเจอร์นี้ลงบ่อยก็จริงนะคะถ้าโชคดีก็แตกนะคะทุกคน ถ้าโชคดีมันก็จะเหมือนกับรอบแรกของยูกินะคะคือแบบ ได้เกือบเต็มเนาะ แต่ถ้าโชคร้ายก็จะมาน้อยๆนะทุกคน เกือบแล้วขาดช่องเดียว ชึบชึบ อ่ะ อันนี้ก็10สุดท้ายนะคะทุกคน เอายังได้ต่ออีกนิดนึง อ่ะได้ต่ออีกนิดนึงนะคะ โอเค10สุดท้ายเอ้า <laughs> ทุกคนล่าสุดได้มา999อ่ะ <laughs> อ่ะโอเคช่างมันเนาะ ก็ นั่นแหละทุกคนยูกิคงจะต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยละกันนะคะก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน